อ่ะสวัสดีครับทุกคน วันนี้ ผมก็จะมาเล่น อาร์ วี เช่นเคยนะครับ วันว่างๆอีกเช่นเคยนะ ก็จะไปลงแรงเหมือนเคยนะครับ วันว่างๆของผมนะครับ ลงแรงกันยาวๆ ก็ไม่ยาวนะครับ วันนี้ก็ลงไปเอ่อสองสามตาเอง เลนที่ผมจะไปวันนี้ก็คือเลนเอ่อ เลนดาร์กกับเลนป่านะครับ สองเลนนี้ โอเค เดี๋ยวผมลองชวนคู่ผมก่อนนะครับ ว่าเขาจะมาเล่นหรือเปล่า เล่นไหมเนี่ย โอเคนะครับ เขาน่าจะไม่น่าว่างนะ น่าจะมาออนล็อกอินเฉยๆนะครับ ไปเลยครับ ไปโซโล่กันเลยครับ โอเค กดไปเลยครับ โอเค ผมได้ป่านะครับ จะไหวไหมวะเนี่ย เอาป่ามาให้ผมเนี่ย โอเค ก็แน่นอนต้องไหวอยู่นะครับ ผมเอาเลนที่ผมชอบมาเลยนะ อ่า แบนตัวอะไรดีวะเพื่อน ผมขอแบนไอ้ตัวใหม่เลยก็แล้วกันนะครับ ไอ้ตัวนี้ อะไรวะเนี่ย เป็นอะไรกันเพื่อนฮะ อ๋อ เขาตามเลนก็ได้นะเพื่อนนะ เขาสลับกันหรือเปล่า สองคนนี้กับมาด้วยกันหรือเปล่าเนี่ย โอเค ผมได้เจอกับฟาร์มฝั่งตรงข้ามนะครับ วูคองนะ ลิงหน้ารอนะครับ แลกเลนก็จบแล้วป่ะ ใช่เพื่อน แลกเลนก็จบแล้วป่ะนะครับ ง่ายๆนะเพื่อนนะ ตัวอะไรดีวะ โอเค ผมไม่คิดมากนะครับ Allain มาเลยแล้วกัน จะสู้ทีมฝ่ายตรงข้ามได้ไหมก็ไปรอดูในเกมกันเลยครับ ไม่ ไม่ต้องไปรอแล้วครับ ไปดูในเกมเลย โอเคนะครับ ตอนนี้ก็เข้าเกมมาเรียบร้อย แล้วก็จะไปเข้าป่ากันเลยนะ เนื่องจากเราป่ามานะ จะไว้ไม่เกมนี้ก็เราดูกันได้นะครับ สู้กับ ทาร่านะครับปากก้านะ ชื่อมัน ไม่รู้เหมือนกันอ่านไม่ออก กับวูคองก็ตามเคยนะ ไม่รู้
ตีอ่ะกูเลือกเลนกลางกับเลนออกมา
อะไรวะ
วะยาอ่อนไปเหี้ย
เอาแล้ว เอาแล้วเพื่อนโอ้โธ่เพื่อนด่ากันแล้วนะครับทุกคน ผมจะไม่ยุ่งนะครับ ให้เขาคุยกันไปเถอะนะครับ นะทีมเรา ไปหนึ่งคนแล้วนะครับ แห้งเป็นปุ๋ยไปแล้ว ไงด้านล่างทำอะไรกัน เอาทาร่า ทาร่า โอเค เอาเอาหรือเปล่า เอาหรือเปล่า โอ้อย่างนี้ผมตายแน่นอนครับ โอเค ไม่รอดครับ ตายครับ ฟาร์มแป๊บนะครับทุกคน กำลังไปเพื่อน อ้าว เลือดมันเหลือเท่าไหร่วะนะ โอเค โอเค อย่างนี้ผมตายแน่นอนครับ เอาแล้วกลับมา โอเค ตายเหมือนเดิมครับ กะจะเอาตัวนั้นให้ตายแล้วก็ไม่ตายนะครับ ผมตายแทนนะครับ ตัวนี้ผมแทบจะไม่ได้จับมานานแสนนานเลยนะครับ ตอนนี้ยังก็ยังไม่มีแววที่จะบวกกัน โอ้นั่นไงบวกแล้วด้านล่าง โอ้เงินผมตกรองโหลเลยนะครับ ตอนนี้ โอเคได้ ไงจ๊ะ ไงจ๊ะน้องปากกาก้า เกาะไปเลยครับ โอเค เกือบว่ามันไม่ตายนะครับ ไอ้ถอยดีกว่าครับ ไม่เอา ขอไปฟาร์มแป๊บ โอ้ ด้านล่าง ซัดกันอีกแล้วครับด้านล่าง โอเค อันตีผมสิบเอ็ดวินะครับ ลงไปเลย โจมตีกันเลย บวกเลยเพื่อนบวกเลย ลาวินมันเห็นผมยังวะเนี่ย โอเค ไอ้ลิง ไอ้ลิงต้องไม่รอด ทาร่า ยังไงทาร่า โอเค อ๋อ ลาวิน วิ่งเข้าป่าไหมตะกี้ เห็นนะ อ๋อ ล็อกไม่โดนนะครับ นายต้องตาย ตายแน่นอน สวย อ๋อ แล้วนี่อะไรเนี่ย แล้วนี่อะไรอ่ะ โอเค สวย สวยมากคุณ ตะกี้เพื่อนมาช่วยทันนะครับ ออฟลาว เฮ้ยอย่าว่ากันดีอย่างน้อยออฟลาวก็อันป้อมบนแตกนะเพื่อนนะบอกไว้ก่อน มันเป็นไปได้อย่างไรเอาเกาะไปเลยครับไอตัวตัดเลือด เฮ้ยตายครับโอเค ผมน่าตายเราไม่ไหวนะ นำวันเดอร์โมเมนต์ โอ้ย สามตัวอย่างนี้มันจะไหวไหมวะเนี่ย เกิดมาจะตายอีกแล้วครับ โอเค ยอมรับว่าเล่นไก่มากนะครับเป็นตัวนี้
ที่จะเดินบนเดินกลางไอ้เหี้ยให้เมดลงมาล่าง
โอ้ย มันมันเกี่ยวอะไรกับไอ้ไอ้ตัวกระบือนะครับ ไม่เกี่ยวกันหน้าเพื่อนนะเราเล่นเกมนะเพื่อน ไม่เกี่ยวกับกระบือนะเพื่อนนะจะไปหาด่างั้นดิ อ้าว ลองไหมล่ะบูคอง ไม่ไม่ลองนะครับไปแล้วครับบูคองเราวิ่งมาแล้ว นั่นไงเอาอีกแล้วแพ้นะเพื่อนเงินเขานำตั้งเยอะนะ เกาะปากังก้าดิตัวนี้ผมเกลียดมากเลย มันตัดเลือดดีชิบหายนะครับตัวนี้ โอ้ยทำไมมันแรงอย่างนี้ โอเคทีมเราน่าจะสู้ไม่ไหวแล้วนะครับตอนนี้ ตายกันเป็นแถบเลยตายไปสามเลยรวมกับผมด้วย โอเคนะครับตอนนี้ด้านบนก็ ดูเบลน่าจะบวกกัน แต่ผมเริ่มสู้ไม่ไหวแล้วนะครับเพื่อนพาบวกเยอะเกิน อ้าวไปเกาะ ตัวนี้เฉย ถอยเพื่อนถอยสู้ไม่ไหวนะผมไม่สู้นะ รอของก่อนที่เยอะเข้าเข้าอย่างนี้ก็ตายเลยครับแบบนี้ โอ้มาเยอะ มาเยอะเพื่อนมาเยอะ ถอยดีกว่ามั้งจะไปสู้ทำไมสู้ไม่ได้อะ เพิ่มเลือดแป๊บนะครับ โอเคตอนนี้เราก็กำลังจะแพ้อีกแล้วนะครับ โอเคได้แค่หนึ่งตัวเองนะครับ ไม่คุ้มเลย ตายฟรีด้วย โอเคบูคองไม่รอดเกาะกันเลยครับ จริงๆไม่เกาะก็ได้นะ เงินเงินเงินเขานำตั้งแปดพัน ไม่ไหวนะเพื่อนแบบเนี้ย ไอ้ลิงเจาะ โอเคไอ้ลิงเจาะ โอเคได้ลิงอยู่นะครับ แต่ก็ตาย โอเคนะครับตอนนี้เพื่อนเราก็กำลังซัดกันอยู่เช่นเคย บวกกันเอาบวกกันเอาไม่หยุดพักกันเลย ชอบแบบนี้เพื่อน เกาะไปเลยครับ ไม่นะเพื่อนไม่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 โอเคช่วยเพื่อนได้อยู่โอเค โอเคได้อยู่นะครับ โอเคยังไม่มีคำว่าดาร์กนะครับ เอาเอาเหรอ แล้วบอกถอยทำไมเพื่อนทำไมไม่เข้าอ่ะ ชอบบวกกันมากไม่ใช่หรอเอาเอา หมอนี่ผมเอาเอาเกาะไม่ทัน โอเคผมตายนะครับ กดอันติไม่ทันไงตายเลย เอามันเพื่อนเอาเลย ซัดมัน ปากกาแห้งแล้วเนี่ยไม่น่ารอดแห้งเป็นปุ๋ยไปแล้วเนี่ย เอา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 ยังไงอย่างนี้ ตายครับอย่างนี้สวยสวย สวย ดีเพื่อนดี อ๋อด้านล่างกันไว้หรือเปล่าอ่ะ โอเคกันเอาเอายังไงเนี่ย โอเคผมตาย โอเคตาย โอเคนะผมบอกเพื่อนไปให้ดันนะครับ ไม่รู้ว่าเพื่อนจะดันไหมนะ เอ้ามาอีกแล้ว อ้าวไปกอดผิดตัวโอ้ถอย สู้สู้แล้วกันไม่มีทางหนี หนีไปก็ตายนะครับสู้ไปก็ตายเหมือนกัน เกิดมาปุ๊บก็ตายอีกแล้วครับโคตรดี เอาตอนนี้ยังไงจบเกมไหมน่าจะจบเกมครับเกมนี้ เรียบร้อยครับป้อมเราแห้งเป็นปุ๋ยไปแล้ว โคตรเยี่ยมเลยเพื่อน แพ้อีกแล้วนะครับ แพ้ชนะแพ้ชนะสลับกันอยู่นี่แหละครับทั้งวี่ทั้งวัน โอเคนะครับลดไปอีกดาวหนึ่งก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวผมจะแอบไปไต่ขึ้นเหมือนเดิมนะครับ กดไลค์เลย สวย แพ้ชนะก็กดไลค์ให้เพื่อนนะครับ ค่าสิบห้าตายสิบช่วยสามนะฮะถือว่าดีนะสกอร์ แต่ก็โคตรตายเยอะนะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละครับ สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาทุกๆคนไปก่อนสวัสดีครับ